เจ้าเนาะสบายดีทุกคน มื้อนี้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะปักฝังเข็มใส่หลังใส่แอว เพราะว่าเพิ่นเจ็บ เจ็บแอวมันกระดูกทับเส้นเนาะ ประมาณข้อที่ อ่าที่สี่หรือที่ ที่สี่กับที่ห้าเนาะมันใกล้กันมันเราก็เลยเจ็บ มาได้ประมาณ จัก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 มื้อแล้วก็อ้ายเจ็บแฮงๆนี่
เจ็บแฮงมันประมาณ สาวกว่าสาวกว่าวันนี่แหละ
โอ้ ซาวมื้อแล้วเนาะซาวกว่ามื้อเกือบฮอดเดือนแล้ว อืมแล้ว เพิ่นก็ เป็นนายช่างเนาะคันสิว่าแล้วก็ได้ เนาะนายช่างแปลง น้ำแปลงโป้มน้ำบ่ต่อไฟต่อน้ำอยู่เรือนอยู่ซานนี่แหละ แล้วพอดีเพิ่นไปซื้อ เครื่องอยู่ร้าน อ่าค้าแห่งหนึ่งเนาะซึ่งเป็นขาประจำนวด เพิ่นก็เคยเจ็บคือกันแล้วเพิ่นก็มานวดอยู่นี่มาปักเข็มอยู่ร้านข้าพเจ้าเพิ่นก็เลยเซาแล้วเพิ่นก็เลยบอกกันต่อเอาเบอร์โทรให้อ้ายเพิ่นแล้วอ้ายเพิ่นก็มา จนมื้อนี้ได้มาปักเข็มใส่แอว เพิ่นไปโรงหมอส่องไฟฟ้ามาแล้ว เนาะมีฟิล์มมีหยังมาคักแน่แล้วแล้วเพิ่นบอกว่า อ่ากระดูกหนีบเส้นเนาะ ข้อที่สี่ที่ห้า ประมาณนั้นเนาะ ครับซึ่งมาหาข้าพเจ้าก็ได้นวดแก้ไป อ่า ใน ระยะหนึ่งเนาะแก้ไปแล้วใน ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วก็ ก็มีแฮงมาเนาะฝังเข็มต่อ ใส่เอวประมาณ สามสี่ ดวง เด้เบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคน ฝังเข็มใส่เอว ข้างขวาเนาะ เจ็บมึนลงขา แล้วกระตุ้นไฟฟ้าพร้อมตอนนี้ รู้สึกว่ามีแฮงแด่หน่อยหนึ่ง เซาเต้นแล้วบ่อ้าย เซาเซา เซากระตุ้นแล้วว่าอ่อนแด่เนาะ
อ่อนได้แล้วนะ
เพราะว่าหู อ่าตัวเข็มเราฝังมันสิหลมแด่เดะ ทำอิฐทำอิฐมันจะกระตุกแฮง ต่อมามันก็อ่อนลงอ่อนลง แล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคลื่นมันก็ยังบำบัดอยู่ตอนนี้ จนกว่าสิบห้านาทีเราก็จะได้ปลดเข็มออก โดยรวมก็โอเคเนาะท่านผู้ชม อืม เนาะโอเคเอาคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าว่าผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เด้อร้านนวดจอมเพชรใต้ เจ้าขอขอบใจพบกันในคลิปต่อไปเนาะ
หยุดการบันทึกปุ่ม